กราบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆัง กุณุตรังอุปัชฌายังนัมมาสามิ ก็วันนี้อาตมา ได้รับ มอบหมาย แสดงธรรมสองภาษา ซึ่ง สำหรับอาตมาก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่า อาตมาพูดภาษาอังกฤษคล่องเลย คือเรียนตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ แต่สู้ สู้คนไทยบางคนไม่ได้ เพราะไม่ได้จบมาจากนอก อาตมายังไม่จบ มาก่อน เพราะ ไม่คิดอยากจะเป็น ผู้ดีอังกฤษเต็มตัว แต่อยากจะเป็นผู้พอดีของเมืองไทยมากกว่า ตั้งแต่ มีบุญ ได้ มามอบตัวเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่ชา ปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ไม่เคยคิดจะ ไปไหน ไม่คิดจะไปต่างประเทศ จะไปเผยแผ่ต่างประเทศก็ไม่เคยคิด ตั้งใจอยู่ในเมืองไทยตลอดไป แต่ก่อนก็ได้ยินว่าครูบาอาจารย์บอกว่า ในอนาคตพุทธศาสนา จะเจริญในตะวันตก ส่วนมากเราก็เข้าใจกันว่าหมายถึงอังกฤษหรืออเมริกา แต่ตอนหลังอาตมามีความเข้าใจใหม่ว่า หมายถึงตะวันตกของอีสานคือปากช่อง วังน้ำเขียว เรียกว่าตะวันตกของเราเนาะ อาตมาเลยย้ายออกจาก อุบลไปอยู่ทางตะวันตก อยู่ปากช่อง <coughs> พอกลับมา วัดป่าพง ก็จะ <coughs> มีความรู้สึกทุกครั้งเลยว่า ความพิเศษของวัดป่าพงที่ ไม่เหมือนที่อื่น ก็คือถึงจะมีคน จำนวนเป็นร้อยเป็นพัน สำรวมบ้างไม่สำรวมบ้าง แต่ความ มีคนมาก ก็ไม่กระทบ ต่อบรรยากาศที่ อย่างลึกซึ้งยังมีความสงบอยู่ อาตมาก็มีความรู้สึกกับวัดป่าพงอย่างนี้ตั้งแต่แรกๆเลยว่า มีความสงบที่ อยู่เหนือการกระทำ เหนือวาจาของคนที่อยู่อาศัย ซึ่งเราจะ ตั้งชื่อและจะเรียกว่าเป็นบารมีของพระอรหันต์ หรือเป็นอะไรก็ไม่ทราบแต่เป็นความความรู้สึกอย่างหนึ่ง แล้วอาตมาก็เป็นผู้ที่ ได้เกิด สองครั้ง เกิดเป็นคน ที่ประเทศอังกฤษ และมาเกิดเป็นพระในประเทศไทย ตายแล้วเกิด นี่พอ <coughs> พอมาอยู่ในสาย ของหลวงปู่ชา บางทีก็มีคนมองจากข้างนอกว่าโอ้พระสายวัดป่าพงเคร่ง เคร่งพระวินัย แต่ว่าคำว่าเคร่งนี่มันจะมี ไอ้ตัวเครียดอยู่ในวงเล็บเนาะ เคร่งเครียด แต่ลองสังเกตดูว่าพระในสายวัดป่าพงเนี่ย รักษา พระวินัย อย่างละเอียดอ่อน โดยความเคารพ ในสิกขาบท ทุกข้อ ได้ไม่เห็นทันเครียด ดังนั้นอาตมาก็ไม่ค่อยอยากจะใช้คำว่าเคร่งเลย <coughs> อาตมาเขาเปรียบเทียบ กับลูก ถ้าลูกของเราเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ก็คงไม่มีใครชมว่าอู้ลูกคนนั้นเคร่งมากเนาะ ใช่ไหมไม่ได้ถือว่าลูกเคร่งเราถือว่าอ้าวหน้าที่ของลูกต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมทำตามหน้าที่ อันนี้ผู้ที่อุปสมบท ในพระพุทธศาสนาคืออุปสมบทในพระธรรม และพระวินัย การที่เราเข้ามาครองผ้าเหลือง ด้วยความสมัครใจ สมัครใจ ศึกษาพระธรรม สมัครใจสมัครใจอยู่ในกรอบของพระวินัย เรารักษาพระวินัยโดยความภาคภูมิใจ ด้วยความเคารพ ด้วยความรัก ในพระพุทธเจ้า เราเป็นลูกของครูบาอาจารย์เราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเราไม่เคร่งหรอก ถือว่าเป็นธรรมดา เราทุกคนก็เหมือนกัน ฆราวาสหรือว่าผู้เป็นลูกศิษย์ ของ ครูบาอาจารย์ สายวัดหนองป่าพง ก็หวังว่าเราทุกคนจะมีความคิดคล้ายๆกับพระสงฆ์ คือไม่ไม่มองว่าศีลห้า คือข้อห้าม ห้าข้อ แต่ว่าเป็นข้อฝึกพฤติกรรม ห้าข้อ แล้วเรารักษาด้วยความเคารพ ด้วยความรักในพระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ของเรา ก็ไม่มีความรู้สึกว่าเคร่งว่าเครียด นี่บางคนก็ยัง รักษาบ้างไม่รักษาบ้างใช่ไหม อย่างศีลข้อที่ห้า หลายคนอยากจะ ถือว่า ดื่มเหล้าไม่เมาก็ขอน่าไม่น่าเป็นอะไรใช่ไหม บางคนก็ยังดูปาลีโดยเฉพาะพวกชาวตะวันตกนะ จะพยายามตีความของศีล ข้อที่ห้าว่าถ้าดื่มไม่เมาไม่ผิด เห็นไหมฟังอู้เป็นเหตุเป็นผลเนาะ อาตมาเคยพูดกับ ญาติโยม พวกพ่อออกแม่ออกที่วัดป่านานาชาติพูด เชิญเล่นว่า เอ้พวกแม่ออกพ่อนี่มีบุญเนาะมีความเชื่องมงายในสิ่งที่เป็นจริง ดีกว่ามีเหตุมีผลในสิ่งที่ไม่เป็นจริงเหมือนฝรั่งนะ แต่ถ้าดีที่สุดนี่ก็ต้องให้พ้นจากความงมงายเนาะ นี่เรารักษาศีลด้วยปัญญา ด้วยความภาคภูมิใจ ว่าเราทำตามที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราได้บัญญัติไว้ ถ้าหากว่าเรา จะรักษาแต่บางข้อ หรือว่าอย่างที่ว่าข้อที่ห้านี่ยังมี ข้อแม้หรือมีเงื่อนไข ก็ถือว่ายังต่อรองกับพระพุทธเจ้า แล้วเราต่อรองกับพระพุทธเจ้าไม่ใช่ตีเสมอกับท่านเหรอ เรากล้าเหรอไม่กลัวเหรอไปต่อรองพุทธเจ้า ว่าศีลข้อที่นี้ก็รักษาบ้าง ไม่รักษาบ้าง แต่เราต้องรัก ต้องเคารพ ในข้อวัดปฏิบัติของเรา อย่าให้เป็นสักแต่ว่าทำพอเป็นพิธี ญาตมาเคยฟังเรื่อง โยมผู้หญิงคนหนึ่ง ตั้งใจว่าจะ ทำวัดสวดมนต์ก่อนนอน ทุกวันทุกวัน วันหนึ่งออกไปเที่ยวกลางคืนกลับมาดึกเหนื่อย จะทำวัดสวดมนต์ก็เหนื่อย ก็ก็เลยขึ้นว่านะโมตัสสะภะคะวะโตสามครั้ง แล้วก็กล่าวว่าที่เหลือก็เหมือนเมื่อคืนนี้ค่ะ แล้วก็นอนเลยอืม อืม อันนี้ถือว่าไม่เคารพในข้อวัดปฏิบัติ ของตัวเองเนาะ นี่ <coughs> ที่นี่ไม่มีเรื่องเล่า <coughs> เรื่องอาจารย์ พาลูกศิษย์ ไปที่ชายทะเล แล้วให้ จะเรียกว่าอะไรหม้อกรองหรือว่าเป็น กระสอนนะไอ้ภาชนะที่มันมีรูเยอะแยะ <coughs> ก็ให้ลูกศิษย์ตักน้ำในกระสอนให้เต็ม ลูกศิษย์ทุกคนก็จับกระสอนก็ตักน้ำขึ้นมาพอตักน้ำขึ้นมาน้ำก็รั่วลงไป ยังไงไงก็ทำไม่ได้ ยอมแพ้ เพราะท่านอาจารย์มันเป็นไปไม่ได้จะตักน้ำในกระสอน ให้เต็มภาชนะไม่ได้เพราะมันตักแล้วน้ำมันก็จะรั่ว มันเป็นไปไม่ได้ ท่านอาจารย์ก็เลยรับกระสอนจากลูกศิษย์แล้วก็โยนลงไปในทะเล กระสอนมันก็จมน้ำลงไปอ้าวเต็มแล้วใช่ไหม เรื่องนี้ <coughs> จะมีความหมายยังไงไหมลองลอง ลองดูซิว่าจะมี ความหมายเกี่ยวกับการปฏิบัติของเราบ้างไหม ความความเข้าใจของอาตมาและญาติโยมอาจจะคิดไม่เหมือนกันแต่สำหรับตัวเองเนี่ยมองอย่างนี้ว่า เวลาเราปฏิบัติเนี่ยทุกคนนี้มันจะมี เงื่อนไขอยู่บ้าง คือจะเสียสละ จะ สู้กับกิเลสในบางเรื่อง แต่บางเรื่องยังอ้างว่ายังไม่ยังไม่ยัง <coughs> ยังไม่พร้อมยังไม่ถึงเวลา หรืออยากจะรักษาอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ เป็นของเรา มันยังไม่ยอมเสียสละเต็มที่เพื่อทำ อันนี้เหมือนกันกับจับกระสอบนะ จับหม้อกรองไว้ ให้มัน ให้มัน <coughs> ให้มันเต็มน้ำถ้าจะเต็มได้ก็ต้องโยนไปเลย หลวงพ่อชาจึง เคยพูด อย่าง น่ากลัวว่า นิพพานอยู่ฝากความตาย ไม่ใช่ทำเลาะเลาะเล่นเล่นทำไม่ใช่ทำบ้างไม่ทำบ้าง ต้องทำ ด้วยความสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง ไม่ใช่เคร่งเครียด ไม่ใช่บังคับ บังคับไม่ใช่ ความเพียร เผากิเลสนะ ความเพียรเผากิเลสได้บังคับมาก มันจะเกร็ง แต่ถ้าเกร็งก็ไม่สงบ ไม่สงบก็ไม่เกิดปัญญา ท่านหลวงพ่อชา ท่านเป็นครูบาอาจารย์ ที่ เป็นที่รักเป็นที่เคารพ เป็นตัวอย่าง เป็นผู้มีความ อดทน ต่อกิเลสของลูกศิษย์ มาก ทำเป็นผู้ มีความสามารถ ในการสื่อสาร สูงมาก ท่านก็เคยพูดว่า ผมเนี่ยไม่รู้หรอกภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาญี่ปุ่นแต่ภาษาข้าราชการผมรู้ภาษาชาวนาผมก็รู้ ภาษาทหารผมก็รู้ นี่เรียกว่าเป็นผู้ที่มี อัจฉริยะในทางภาษามาก และเป็นผู้ที่สามารถอธิบายธรรมะที่ลึกซึ้ง ในภาษาที่เข้าใจง่าย ที่ไอ้การที่พูดอะไรที่มันเข้าใจง่ายนี่ มันมีหลุมพรางเหมือนกันต้องระวังนิดหน่อยนะ เพราะว่าเราอยากจะเข้าใจง่ายใช่ไหม แต่บางที บางบางท่านเนี่ยอธิบายง่ายแต่มันไม่ตรงต่อความเป็นจริง มันตัดคือถ้าจะให้มันง่ายไอ้ตัดส่วนที่มันยากออกไปมันก็ง่ายได้เหมือนกัน แต่มันไม่สื่อความลึกซึ้งหรือความสมบูรณ์ของเรื่อง ที่กำลังสอน ผู้ฟังไม่รู้มีแต่ความสบายใจโอ้ง่ายเข้าใจแล้ว แต่จะเข้าใจจริงหรือไม่จริงก็อีกเรื่องหนึ่ง หลวงพ่อชาเป็นผู้ที่สามารถ อธิบายสิ่งที่ลึกซึ้งในภาษาที่ง่าย โดยรักษาเนื้อหาของเรื่องไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์